พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เราควรบูชาสะสม และบอกเล่า ด้วยหัวใจที่ศรัทธา สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครูบาอาจารย์ที่เคารพรุทธนะมีเรื่องเล่ารายงานตัวครับ วันนี้พิเศษอีกสุดๆเลยนะครับผมนำพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่อกวีนะครับ ซึ่งเป็นองค์พิเศษคือได้มาแค่ครึ่งองค์นะครับมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ส่อง มาอวดมาอ้างให้เพื่อนๆพี่ๆครูบาอาจารย์ได้พิจารณานะครับ พระองค์นี้นะครับเป็นพระที่ชำรุดหักมานะครับ ตามที่ผมขีดให้เพื่อนๆพี่ๆดูในขณะนี้นะครับ เป็นพระพิมพ์ใหญ่ นะครับที่มีพิมพ์ทรงที่สวยงามนะครับแต่ว่า หายไปครึ่งหนึ่งเราดูแค่ครึ่งนะครับก็พอดูได้พอส่องได้นะครับ ผมกำลังขีดให้เพื่อนๆพี่ดูว่ามีเส้นบังคับพิมพ์นะครับองค์นี้เส้นบังคับพิมพ์จะมองเห็นไม่หมดนะเพราะว่าการตัดขององค์พระตัดชิดมากครับ พระพักไม่ได้ออกโนนตูมนะครับแต่จะออกเหลี่ยมๆทรงเหลี่ยมๆหน่อยนะครับ เกศนี่จดซุ้มนะครับไม่ทะลุซุ้ม นะครับ แขนทั้งสองข้างนะครับสวยงามมากนะครับ เป็นร่องชัดเจนนะครับเป็นแท่งสันแล้วก็เป็นพระพิมพ์อกวีนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆขยายให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับดูมวลสารต่างๆนะครับดูพิมพ์ทรงดูมวลสาร เห็นครับเนื้อนี่สุกนุ่มมากเนื้อนุ่มเนื้อตุบตับเลยนะครับ เนื้อเกรด A ขนมตุบตับเลยนะครับเห็นไหมครับหลุมที่มวลสารที่เกิดการหลุดไปของมวลสารที่เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ แล้วก็คราบของ แคลไซต์บางท่านอาจจะเรียกว่าเป็นคราบก็เรียกว่าแป้งรองพิมพ์นะครับเห็นขาวๆเต็มเลยครับ พระองค์นี้นะครับถ้าไม่หักนะครับเป็นเรื่องนะครับเป็นเรื่องนะครับดูด้านหลังด้านหลังยิ่งดูง่ายนะฮะเห็นไหมฮะความสุขของเนื้อ ผ่านการเวลามาเป็นร้อยกว่าปีนะครับเห็นไหมฮะมีมวลสาร ที่เป็นผงพุทธคุณ5ชนิดนะครับฝังอยู่แล้วก็มี ความพิเศษเห็นไหมครับเนี่ยจุดพิเศษที่ผมอยากให้ดูนี่ตรงนี้นี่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 วงกลมเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ เป็นหลุมอาจจะเกิดจากที่มวลสารหลุดหายไปนะครับเห็นไหมครับนี่ ให้เราพิจารณาถึงความเก่าได้นะครับเห็นไหมฮะ การตัดขอบอะไรต่างๆเนี่ยเรียบร้อยมากครับพระองค์นี้เพียงแต่ว่าการเก็บรักษาที่ผ่านมาไม่ดีครับพระเลยหัก พอหักก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนข้างหนึ่งนะครับผมได้มาแค่นี้จริงๆครับ ได้มาครอบครองแค่นี้ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับท่านเตรียมมาไว้ว่าเศษเสี้ยว แค่เศษเสี้ยวหนึ่งของพระสมเด็จนี่ก็ถือว่าเป็นจักรพรรดิ ถือว่าครอบคลุมนะครับพุทธคุณทั้งหมดนะครับทั้งเมตตามหานิยม แคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับมีหมดนะครับเห็นไหมครับด้านข้างเห็นไหมนี่หลุม นี่เนื้อที่สุกโอ้โหสุกเนื้อตรงนี้นี่แบบโอ้โห เก่าจริงครับตรงนี้ดูแล้วแบบ สดจริงฮะ ให้เราดูพิจารณาเผื่อว่าเจอองค์ อื่นที่ไม่ใช่องค์นี้นะฮะ เนื้อหาประมาณนี้นะครับก็สามารถเช่าบูชาได้เลยนะครับ องค์นี้นี่ผมได้มาก็ถือว่า หายากมากครับช่วงนี้พระสมเด็จนะครับไม่ใช่หาง่ายนะฮะ ครับเห็นไหมครับนี่สวยจริงๆอยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้ส่องได้พิจารณาอย่างละเอียดอย่างแยบคาย พิจารณาด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังเนี่ยครับการพิจารณาการส่องพระสมเด็จศึกษาเรียนรู้ก็ดูประมาณนี้นะครับ ให้เราเห็นถึงองค์ประกอบความเก่าโดยผ่านกาลเวลาโดยธรรมชาติ นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับของใหม่ก็ทำไม่ได้นะครับของเก่านี่เก่าโดยธรรมชาติเนี่ยเราดูฮะ เนี่ย โดยผ่านกาลเวลาผ่านอากาศผ่านความร้อนความเย็นความหนาวผ่านวันเดือนปีมาเนี่ยครับเห็นไหมครับนี่ส่วนที่หักนะครับ พระองค์นี้ผมว่าหักไม่นานนะฮะ เนี่ยดูจากรอยหักเนี่ยเนื้อแต่ว่าเนื้อข้างในเนี่ยครับเห็นไหมฮะ เก่าเก่าแบบสุดจริงๆครับเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้ส่อง ได้เห็นความงามเห็นไหมฮะเนี่ยโอ้โหสวยจริงๆครับพิมพ์ สวยสุดครับสุดสุดเลยครับเนี่ย
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องรุทธนะมีเรื่องเล่า ด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไป สนใจรถยุโรป รถมือสองเกรด A ที่รถบ้าน 5D นะครับ